นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ นัตตี้ นันทนัท ฐกัดกุล เพื่อนซี้ ก้อย อรัชพร และดรีม อภิชญา ที่เราจะเห็นเธอได้บ่อยสุดผ่านรายการ ถ้าหนูรับพี่จะรักปะและยังไงไหนเล่า และนอกจากนี้เธอก็มีผลงานที่ทำเบื้องหลังมากมาย วันนี้เราจะพาไปชมคลิปคลิปหนึ่ง ที่สาวก้อยเป็นคนโพสต์ลงอินสตาแกรมตัวเอง พร้อมกับบอกว่า นัตตี้ผู้เข้มแข็งกับเลือดหนึ่งหยดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเผานัตตี้วันนี้บน YouTube นะคะไปดูกัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโกยนัทไทยดรีมแชนแนลช็อตสาวนัตตี้น้ำตาแตกครั้งนี้ สาวๆหนุ่มๆที่เป็นแฟนคลับต่างอดสงสารไม่ได้เลยจ้า แต่ก็ต้องขอหลุดโฟกัสคนอะไรร้องไห้ยังสวยจนเกิดการทักเช่นนี้ขึ้นแน่นไอจีเลยทีเดียว